ชมพู่ อารยาเผยที่มาชื่อลูกสาวชื่อเก๋มาก ลูกสาวของชมพู่ อารยาลืมตาดูโลกแล้ว โดยชมพู่ได้โพสต์ภาพมือน้อยๆของลูกสาวที่เพิ่งคลอด พร้อมกับที่มาของชื่อลูก Abigail รอคอยกันมานานสำหรับคุณแม่ซุปตา ชมพู่ อารยา ล่าสุดได้คลอดลูกสาวออกมาแล้วในวันนี้ โดยชมพู่ยังมีการเผยที่มาของชื่อลูกสาวอย่างเป็นทางการด้วย ซึ่งมีที่มาจากชื่อพายุ Abigail ที่เคยพัดถล่มโลกในอดีตที่ผ่านมาซึ่งทั้ง IG ของชมพู่และ IG ของน็อตวิสรุตได้พร้อมใจกันโพสต์เป็นคลิปเปิดตัวด้วยพายุที่พัดเข้ามา จากนั้นตัดเป็นภาพของการแนะนำตัวของเบบีตัวน้อย Welcome to the world Abigail